สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Jaoying tarot นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ เขาเรียกว่าเป็น random นะคะ เปิดไพ่ทำนายรักนะคะ โดยหญิงจะเปิดไพ่ทั้งหมด หก ใบนะคะ มาเล่า มาเล่าเรื่องความรักให้ฟังนะคะ ว่าตอนนี้ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ หรือ ไพ่อยากจะบอกจะเล่าอะไรเรื่องของความรักให้กับคุณฟังนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ อ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ ก็จะเลือกไพ่มาก่อน หก ใบนะ ถ้าอยากจะเล่าความรักอะไรให้ฟังนะ อุ๊ย พลังงานใบแรกนะคะ ที่หยิบได้เนาะ ก็จะเป็น มีไพ่พิเศษขึ้นมาหนึ่งใบขอหยิบใหม่ Judgment นะคะ Judgment เนี่ยจะเล่าเกี่ยวกับอะไรเก่าๆนะคะ เก่าๆ แฟนเก่า คนรักเก่า อดีตชาติ คู่เก่า นะคะ คู่เก่าๆของคุณนะคะ หรือเป็นความรักที่แบบ ไม่ตรงสเปคนะคะ ไม่ตรงสเปค ไม่ตรงใจ คิดอยากได้อีกแบบหนึ่งก็จะได้อีกแบบหนึ่งนะคะ มันเป็นสิ่งที่เรา ไม่คาดคิด ว่ามันจะเกิดขึ้นนะคะ หญิงรู้สึกว่า บางคน คนโสดนะ กำลังจะ พบรัก แบบ ปุบปับรับโชคนะคะ ก็คือเจอปุ๊บรักปั๊บ ไม่ได้ตั้งตัว ไม่ได้จีบกันมาก่อน ไม่ได้วางแผนกันก่อน ไม่มีใคร ติดต่อให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณอาจจะเจอกันแล้วก็ชอบกันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นไพ่ใบต่อไปกันเลย Temperance นะคะ คนที่อาจจะอยู่ใน ลัคนาราศีธนูนะ ธนูนะคะ ลัคนาราศีธนูอาจจะเป็นคนที่มาจาก ต่างประเทศ ต่างจังหวัด ภูมิลำเนา ภูมิลำเนานะคะ ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกับคุณนะ อาจจะมาจากทางไกลนะ เพราะเป็นไพ่ใหญ่เนาะ เป็นไพ่เมเจอร์นะคะ อาจจะมาจากทางไกล มากกว่านะคะ สองไม้เท้าเป็น อาจจะเป็นคนต่างประเทศ ต่างชาติต่างภาษา หรือทำงานเกี่ยวกับ นำเข้า การนำเข้าส่งออกนะคะ หรือ ทำงานที่มันจะต้องมีการติดต่อค้าขายกับต่างประเทศ แล้วก็มีการใช้ภาษานะคะ หรือ เป็นคนที่ อยู่ทางไกล อยู่เมืองติดน้ำติดทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ The World ไพ่ต่างชาติ ไพ่ต่างชาติต่างภาษาขึ้นมา สองใบสามใบเลยนะ อ่า เดี๋ยวหญิงจะเล่าอีกทีหนึ่งนะคะ ไพ่ The World แล้วก็ไพ่สามถ้วย ไพ่สิบเหรียญ สิบเหรียญนี่ซื้อซื้อสิบเหรียญนะ มันไม่ค่อยชัดนะคะ แล้วก็เป็นไพ่สามถ้วยด้วยนะคะ สำหรับคนโสดก่อน ไพ่แบบดีมาก ดีแบบ ดีแบบดีแบบดีมาก ไพ่เนื้อคู่ขึ้นมาสี่ใบ Judgment The World Three of Cups Ten of Pentacles หรือว่าไพ่สิบเหรียญ พวกนี้เป็นไพ่ เป็น energy ไพ่คู่ เป็นเนื้อคู่หมดเลยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคู่แท้ๆด้วยนะคะ เอาคนโสดก่อนเนาะ คนโสดนะ พลังงาน พลังงานไพ่คนโสดมีโอกาสที่จะพบรักแบบปุบปับ กระทันหันนะคะ กับชาวต่างชาติต่างภาษา หรือว่าคนที่ทำงานที่มีการนำเข้าส่งออกการติดต่อค้าขายกับต่างประเทศนะคะ อ่า พลังงานมันเป็นพลังงานความรัก เก่าๆด้วยนะ อาจจะ หมายถึงว่าคุณกับเขาเนี่ย อาจจะ อาจจะเคยเจอกันมาก่อน อาจจะเคยคุยกันมาก่อน หรืออาจจะ แม้กระทั่งว่าเคยคบหากันมาก่อนก็ได้นะคะ เป็นไพ่ที่ ออกมาประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ คนนี้ฐานะดีมากนะคะ อาจจะเป็นคนที่ ฐานะดีตั้งแต่เกิดนะคะ อาจจะเป็นบ้านที่บ้านมีฐานะหน่อย อันนี้แบบ ก็หญิงอ่านตามไพ่นะ เพราะว่ามันมีสิบเหรียญขึ้นนะคะ ก็ หรือคนนี้เขาอาจ อาจจะเคยมีครอบครัวมาก่อนนะ แต่ว่าหญิงความรู้สึกหญิงคิดว่าบ้านเขาน่าจะมีฐานะ มาตั้งแต่แบบ บรรพบุรุษนะคะ คือเขาอาจจะมี เป็นสายที่มี มรดกมีทรัพย์สินมากนะคะ มีที่ดินมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เยอะ แล้วก็ คนนี้อาจจะอยู่ลัคนาราศี ธนู นะคะ ละราศี ราศีกรกฎ ราศีมีน นะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นคนที่ มีวาทศิลป์ในการเจรจาค่อนข้างมากนะคะ และเป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่นิ่งกับที่ เขาอาจจะต้องเดินทางไปมานะคะ ระหว่างประเทศหรือระหว่างการเจอลูกค้าอยู่บ่อยๆนะ คนคนนี้อาจจะเกิดวัน พุธ วันอังคาร นะคะ วันพุธ วันอังคาร วัน วันเสาร์ นะคะ แล้วก็ ถ้าคุณเคยเจอกันแล้ว หรือเคยคุยกันแล้ว ครั้งนี้จะเป็นการ กลับมาที่มีความชัดเจนนะคะ มี ความมั่นคงทางด้านความรักเกิดขึ้นนะคะ มันเป็นไพ่ที่แบบปัจจุบันทันด่วนนะ เพราะฉะนั้นหญิงรู้สึกว่า บางคู่อาจจะคุยกันแป๊บหนึ่งแล้วก็ตกลงที่จะใช้ชีวิตด้วยกันเลย หรือว่าบางคนอาจจะ มูฟไปอยู่ด้วยกันน่ะ นะคะ ย้ายไปอยู่ด้วยกัน สร้างครอบครัวเลยอะไรเงี้ย มันเป็นอะไรที่แบบเกิดขึ้นแบบเร็วมาก หรือคุณอาจจะเคยไม่ชอบคนนี้มาก่อน คุณอาจจะไม่ ไม่ชอบเขา หรือรู้สึกว่าเขากับคุณไม่ ไม่ถูกชะตากันนะคะ แต่ว่า พอกลับมาครั้งเนี้ย ก็ดันเป็นคนที่ใช่เฉยเลยอะไรประมาณนี้ มันจะมีอะไรบางอย่างที่แบบไม่คาดคิดเกิดขึ้นในความสัมพันธ์อะนะคะ โอเค ก็ขอให้ คือไพ่มันโชคดีเรื่องความรักมากๆนะคะ ยังไม่ได้เปิดไพ่ราศีเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ หญิงแบบเหมือนกับใช้ความรู้สึกนะ แล้วก็อาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นก็ได้เนาะ สำหรับใครที่เปิดมา มาเจอ random เนี้ย เป็นพลังงานความรักที่ดีมากๆนะคะ ถ้าคุณเคยมีปัญหาความรักมาก่อน คุณเคยไม่สมหวัง คุณเคย เจ็บปวดผิดหวังกับความรักอะไรก็แล้วแต่นะคะ เอ่อ ความรักครั้งนี้จะไม่ทำให้คุณเจ็บปวดอีกอะ พูดง่ายๆ คุณจะเจอกับความรักที่สมหวังมีความสุขแฮปปี้นะคะ คุณรักเขาเขารักคุณเรารักกันนะคะ แล้วก็จะ ชวนกันไปอยู่ในจุดที่แบบดีกว่าเดิมนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ชอบพัฒนาตัวเอง คุณก็จะเจอคนที่พัฒนาตัวเอง แล้วก็ยิ่งเอาแบบ เอา ข้อดีของกันและกันมาช่วยกันพัฒนาให้ชีวิตมันไปข้างหน้า ไปข้างหน้ามากกว่าเดิม โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินการค้าขายอ่ะ คุณจะมีโอกาสที่ดีนะคะ คนที่คุณดิวด้วยครั้งนี้เขาอาจจะทำธุรกิจเก่ง แล้วก็มาแบ่งปันคุณนะ ไม่ถึงกับสอน เพราะหญิงเข้าใจว่าพลังงานของคุณก็เป็นคนที่โอเคนะคะ เขาอาจจะแบบมาแนะแนวเพิ่มนะคะ ทำให้คุณมองเห็นโอกาสอะไรใหม่ๆนะ ทำให้ความรักของคุณ มันดูลงตัวไปหมดนะคะ มันก็เลยไม่มีเหตุผลที่ว่าทำไมจะต้องแบบรออะไรอ่ะ ก็แบบ ใช่ ก็เดินหน้าต่อเลย คบกัน เอ่อ อาจจะย้ายไปอยู่ด้วยกันแบบคือทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นปุบปับแล้วคุณก็จะงงว่าแบบเออมันแบบมันมีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอซึ่งมันดีนะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบมันถึงเวลาที่คุณจะได้รับอะนะคะอ่ะก็ประมาณนี้นะคะก็สำหรับใครอยากจะปรึกษาดวงส่วนตัวนะคะก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะหรือว่ากดแชร์ก็แบบเป็นกำลังใจให้แบบหญิงด้วยนะเราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปให้ฟังนะคะแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะแนะนำนะคะให้ปรับปรุงหรือเพิ่มเติมหรืออยากมีหัวข้อแนะนำนะคะก็ Comment มาบอกกันด้วยนะคะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายและสวัสดีค่ะ